Security Area
Locate the biohazard container.
เดี๋ยวเข้าตรงประตูหน้าแล้วกันนะครับ ไม่อยู่แถวนี้แน่นอน อยู่ชั้นบนหรือเปล่า ได้ยินเสียงแล้วครับเอ้ยอยู่ชั้นล่างครับ
Well done. Biohazard container located.
โอ้ยโอ้ยสองตัว หลบใต้รถก่อน ไม่เห็นนะไม่เห็นนะ เพียบเลย ซ่อนกล้องไปก่อน
10 seconds.
เจอแล้วหนึ่งตัว สแกนก่อนเลยครับ
Insertion in 5 seconds.
ยืนนิ่งเลยนะเพื่อน <laughs> เดี๋ยวเราเข้าประตู หลังแล้ว
Biohazard container located.
ก็เอาล่างแยก
Proceed to its location.
เฮ้ยอุ๊ยใจเย็นดิเพื่อน ปุ้ง โอ้ยสเลส เฮ้ยเอาแล้วไงเอาแล้วไง ยอด
Getting a sit rep.
นายทำเพื่อนเราเราจะแก้แค้น อยู่ไหนวะ <laughs> นึกว่ามะม่วงเปรี้ยวจัด ไม่เจอจริงๆเนี่ย มันต้องอยู่ข้างในนี่แหละ มุมนี้ไหม ไม่มี อุ้ยเจอแล้ว เจอแล้วจ้า อ้อมดีกว่า ตรงนี้ไม่ปลอดภัย ทางนี้ได้ไหม อุ้ยเพื่อนโดนฆ่าไปหนึ่งคนแล้วครับ เร็วเร็วเร็วลงไปลงไปลงไป มันอยู่ข้างในนี้แหละ ลางสังหรณ์ นี่ไง เรียบร้อยครับด็อกเตอร์
Gotta reload.
ซุ่มเหรอเป็นสายซุ่มโอ้โอ้ อ้อมครับอ้อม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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่ตามเข้ามา ไปดูสิ เป็นไงล่ะหนู เก็บ มีอีกไหมมีอีกไหม น่าจะโล่งแล้วนะครับ เดี๋ยวอ้อมดีกว่าครับ อุ้ยโดนสแกน นี่ไม่ปลอดภัยครับไม่ปลอดภัย คาถาแยกเงาพันล่าง
Using Gemini.
ขอเคลียร์ทางกัน เช็คข้างล่างก่อนนะครับ โล่งไหมปลอดภัยปลอดภัย โอ้ยแบตจะหมดแล้วโอ้ ผมไม่มีใครกล้าบุกเลยอะ เหมือนอยู่ชั้นบนนะ เฮ้ยโดนสแกนอีกแล้ววิ่งก่อนวิ่งก่อน เฮ้ยเสียงเพื่อนเพื่อนเป็นไรเพื่อน มีการปะทะกันนะครับ ตรงนี้เคลียร์ ยิงอัดเข้าไปเผื่อฟุก <laughs> เวลาน้อยแล้วคุณผู้ชม บุกเลยดีกว่า เอ้ยวางระเบิดเข้าไป
15 seconds.
เพิ่งเห็นกล้อง ทันไหม
10 seconds.
เข้าไปเลยแล้วกัน เอ้ยเอ้ย เฮ้ยโอ้โห
Down to one friendly.
<laughs> ตกใจ
Container not secured in time.
เต็มๆครับ
We failed the mission.
โอ้ โผล่มาได้จังหวะพอดีเลยอะ เมื่อกี้ก็ใจเย็นเกินไปนะครับอ่ะเอาใหม่ลุย round 2ดูว่ารอบนี้เราจะพลิกสถานการณ์ กลับมาได้ไหมนะครับ
You need to locate the biohazard container.
อยู่ข้างบน เฮ้ยเดี๋ยวนะ เหมือนเห็นแวบๆเมื่อกี้เนี่ย อ่ะนี่ไงเจอละ ต้องหาที่ซ่อนกัน หาที่ซ่อนกล้อง จุดนี้ไม่ได้แล้วครับมองไม่เห็นอะไรเลยอะเดี๋ยวขอเปลี่ยนที่
10 seconds to insertion.
กัน ตรงไหนดีข้างบนโต๊ะนั้นไหม
5 seconds to insertion.
เดี๋ยว ผมจะเอาไว้ข้างบนโต๊ะนี้ดึง
Location of biohazard container unknown.
ได้ป่าวะ
Clear to engage.
โอเคทำเลดีอยู่ครับมองเห็นอยู่ เดี๋ยว มาไปกัน ต้องอ้อมนะ เดี๋ยวผมอ้อมเข้าข้างหลังดีกว่า กล้องไหมใช่ ขั้นตอนแรกต้องระวังหน่อยครับ ขอส่งโดรนเข้าไปกัน โอ้ยกดผิด เอาโดรนอันใหม่ โดรน activate จะมีใครอยู่แถวนี้ไหมนะ ตรงน่าจะเคลียร์นะครับ โอ้ย โหตรงนี้เลยอะ เดี๋ยวขอดูสิ ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ โผล่มาสิโผล่มาเลย ไม่กล้าเข้าไปนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาให้เพื่อนกัน ส่งล่างแยกเข้าไปดีกว่า คาถาแยกเงาพันล่าง ยังอยู่อยู่ไหม ชวบแชบเอาไม่อยู่แล้วนะครับข้างบนล่ะ ไม่มีอันนั้นไง นี่ครับคือข้อดีของเอียน่านะ โดนแน่ เดี๋ยวค่อยๆย่องไปครับ น่าจะซุ่มเราอยู่ เฮ้ยเจ้า โดน อะไรตรงนี้ก็มีเหรอ มีจริงด้วยครับคุณผู้ชม เยี่ยมมากเลยเพื่อนขอบใจมาก บุกเข้าไปเลยส่วนเราอ้อมดีกว่า <laughs> ไม่มีเซอร์ไพรส์ใช่ไหมฝั่งนี้ ช่วงแวบตรวจสอบสิ เคลียร์ เฮ้ยนั่นมันกล้องสอดแนมยิง ขอส่งร่างแยกไปอีกรอบ คาถาแยกเงาพันล่าง
Gemini will show the way.
เราต้องเข้าแบบรวดเร็วนะครับรอบนี้ รอบที่แล้วเราบุกแบบใจเย็นเกินไปนะครับก็เลยไม่ทันเวลา หายไปไหนวะ ไม่ได้อยู่ตรงนี้ระเบิดอะ อยู่ชั้น2เหรอ มีไหมชั้น2เงียบจังเลยอะ เฮ้ย ไม่มีนะครับไม่มีวี่แววของเรนฟอร์สเลยอะ ตรงไหนเพื่อน อ้าว อยู่ไหนอะ ข้างล่างนี่เหรอ สรุปแล้วอยู่ชั้นล่างเหรอ โอ้ my god เขินเลยอะ <laughs> บุกเลยครับบุกเลยอย่ารออย่ารอบุกเลย
15 seconds. Find the biohazard container.
ปาระเบิดเข้าไป แล้ว เฮ้ย ปาระเบิดเข้าไปอีก
10 seconds left.
เฮ้ย โอ้ยทันไหมเนี่ย
Op 4 last operator standing.
วิ่ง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 
5 seconds left.
เฮ้ยอยู่ ไหนวะ เฮ้ยนั่นไงนั่นไง ว้าวนะครับโอ้ยกระสุนหมด
Op 4 eliminated.
เกือบ <laughs> ดูเดือดมาก ให้มันได้อย่างงี้เพื่อนฟิวส์ ที่หนึ่งเฉยไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> เป็นฝ่ายตั้งรับ เป็น คับขัน รีเจียนเอ้ยรีซัน อ่านผิดตลอดเลย
Need to protect the biohazard container. Secure the room.
อยู่ชั้นล่างนะ ชั้นแรกตรงนี้ต้องตั้ง reinforce ก่อนเลย เราช่วยเพื่อน โอเค ก็
Time for some serious protection.
ตรงนี้ต้องวางกับดักไว้ครับ
Op 4 located the biohazard container.
มาแน่ๆตรงนี้ หาเจอแล้ว นี่ด้วย ไม่ต้องวาง2ชั้นนะตรงนี้ กันพลาดครับ ตรงนี้
10 seconds left. 5 seconds and counting.
เฮ้ยเพื่อนไม่อยากพัง barricade เพื่อนนะครับแต่พังดีกว่าขี้เกียจอ้อม
Op 4 drone has located the biohazard container.
มาแล้วครับ
Enemy drone is moving into position for scan.
โอ้ ยมีโดรนด้วย ไลออนนะ โอเคซ่อมคืนให้เพื่อนกันนะครับเมื่อกี้ไปพังของเขาเนาะ ขอใส่เกราะกัน โอเค อันนี้เขาเจาะเราหรือว่าไง
Enemy is about to scan the area.
ไลออน สแกนอีกแล้วครับ นิ่งได้ครับนิ่งได้ โอเค ส่องสิ ไม่มีใครเลยฝั่งนี้ ชวับชวับ ไม่มีเลยครับเงียบเหงามาก สัญญาณเตือนภัยมาละ แสดงว่าบุกเข้ามาแล้วครับ
Enemy drone dropping.
โดนจอแล้วนะครับกำแพง เดี๋ยวเรารอเฝ้าไซต์ฝั่งนี้แล้วกันนะเพราะเพื่อนอยู่อีกฝั่งหนึ่ง จะได้แบ่งกันดูแล เกิดการปะทะแล้วครับมาดูหน่อยเร็วๆเร็วๆ นะเข้าประตูข้างหลังจริงด้วย สองสิเพื่อนเฮ้ย ข้างหลังเหรอ เข้ามาสองทางนะครับตอนนี้ ขอดูฝั่งนี้แล้วกัน มีไหมโผล่มาไหม ไม่มีนะครับ ซุ่มเลยซุ่มเลย มาละมาละ เข้ามาเลยเข้ามาเลย มาเลย รออยู่มาเลย เฮ้ยโอ้ยตกใจมาแล้วครับ โอ้ยโอ้ยระเบิดโอ้ย เกือบไม่ทัน แสบนักนะ ใช้รถเป็นเกาะกำบังครับ ถ้ามาก็ยิงไม่โดนเราอะเพราะว่า นี่เป็นไงล่ะพูดยัง
Prevent further access.
ไม่ทันขาดคำ
Biohazard container securing pause.
เลย
Take out the hostiles. Op 4, last operator standing.
เหลือคนเดียวครับเมื่อกี้ไหนแบบว่าอยู่ทางนี้แหละ เข้าไปเลยเพื่อน ปาระเบิดเข้าไปโอ้ย ระวังระวังระวัง อย่าเข้าไปเพื่อนอย่าเข้าไป โอ้โห
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
ยิงระเบิดเราทำไมอ๋อ ถือว่าดูเดือดนะ match point ครับ2-1เป็นคับขันเหมือนเดิมแหละ
Barricade the room. We need to protect the biohazard container.
โอ้ ตรงนี้นี่ ที่แน่ๆเลยคือ วางกับดักตรงประตูข้างหน้าก่อน นี่ ชวบ แล้วก็ Wall Reinforced ตรงนี้ หน้าต่างตรงนี้นี่ไม่แน่ใจว่าเขาจะเข้ามาหรือเปล่านะครับแต่ว่าไม่ดีกว่า ขอใส่เกราะก่อน
Down to 10 seconds.
นี่หน้าต่างตรงนี้นี่มีสิทธิ์
5 seconds. Op 4 drone located the biohazard container.
ชน เฮ้ย อ๋อ โอเค
Op 4 drone has located the biohazard container.
วางจุดนี้ให้สนิทแล้วกันนะ กันพลาด มีน่าจะไม่รอดนะครับน่าจะเข้ามาแน่ๆแหละ
EDD primed. Stand clear.
เหลือหนึ่งอันไหมหมดละ มีไหม พังประตูเข้ามาแล้วครับ อุ้ย ไม่ได้ครับ เผื่อเขา พีคลงมาจากข้างบน ขอส่องดิ ไม่มี ครับเฮ้ย
Prevent further access to the biohazard container.
อะไรแวบๆเมื่อกี้นะ ต๊อบ
Stop the hostiles from securing the container.
เสียท่า แล้วครับช่วยไปช่วยเร็วๆ หลงทางเอ้าไปทางไหนวะ
Op 4, last operator standing.
เดี๋ยว อ๋อตรงนี้ ยิงอัดเข้าไปยิงอัดเข้าไป โดนหิวคิวหิวคิว ลุมเลยเพื่อนลุมเลย อ๋อไม่ได้อีก อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เกือบละ หิวคิวหิวคิวหิวคิว หลบมันเข้าไป ระวังยิงโดนเพื่อนโอ้โห ลุมมาเลยลุมมาเลย
Op 4 eliminated. Mission successful.
คือทุกคนแบบว่า เหมือนซอมบี้อ่ะหิวกระหายมากอะคิดเนี่ย Blue Team win เย้ MVP ครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็พอเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ